สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHM ALLBlue มาครับวันนี้มาพรีวิวเกมนัดที่ เก้า ของเชลซีนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับซันเดอร์แลนด์นะ จะเตะกันในคืนวันนี้เวลาสามทุ่มนะครับ ก็ทางเชลซีเราเมื่อเกมกลางสัปดาห์นะในศึก ยู ซี แอล นะครับเชลซีเราเอาชนะอาแจกไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งก็แฟนๆก็น่าจะยังฟินกันอยู่นะครับ ก็มานัดนี้เชลซีก็ต้องรักษาโมเมนตัมของทีมไว้นะ ก็ในเกมก็มีโมเมนต์ที่ต้องบอกว่าใจฟูสำหรับแฟนเชลซีนะ ก็ที่เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับส่งบอลให้เอสเซวาลนะได้ยิงจุดโทษเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในศึก ยู ซี แอล นะครับก็ทางแฟนๆเชลซีเราก็ใจฟูกันไปตามๆกันนะ ผมเองก็รู้สึกว่าทีมเราก็สปิริตดีขึ้นมากๆจากเมื่อปีก่อนๆนะครับ ก็ที่มีประเด็นในการแย่งจุดโทษกันนะแจ็คสันมาดูเอเก้ก็ตอนนั้นก็ภาพลักษณ์ของเชลซีออกไปไม่ค่อยดีเลยนะครับ ก็ตอนนี้สปิริตทีมต้องบอกว่าค่อนข้างดีพอสมควรนะ โอเค ก็ก่อนจะไปคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงกันนะครับ ก็อัปเดตข่าวสั้นๆนะ มีทาง Official สโมสรนะครับ ได้ประกาศว่าเจ้าหนูเรจจี้วอลนะได้เซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกกับเชลซีแล้วนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้เดบิวต์ประเดิมนัดแรกใน ยู ซี แอล กับเชลซีเมื่อกลางสัปดาห์นะ แล้วก็ลงไปผลงานก็ค่อนข้างใช้ได้นะ มีจังหวะตะลุยลากเลื้อยไปเกือบได้ยิงด้วยนะ ก็ถ้าทำประตูได้นี่จะทำลายสถิติที่เอสเซวาลกับมาร์คกิลทำไว้นะ ก็พูดถึงสถิติตรงนี้นะ มีมีสถิติที่ว่าเอสเซวาลนะครับเป็นนักเตะเชลซีที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้เชลซีในศึก ยู ซี แอล นะครับ ก็ทำลายสถิติของมาร์คกิลไปนะ ก็มาร์คกิลอายุ สิบเก้า นะเอสเซวาลก็อายุ สิบแปด ถ้าเจ้าหนูเลจี้วอลยิงได้นี่ก็จะทำลายในเกมเดียวกันเลยนะ ก็เลจี้วอลเพิ่งจะอายุ สิบเจ็ด ไปได้ไม่นานนะครับ โอเคก็อัปเดตสั้นๆประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็มาดู line up คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงจากทางฝั่ง WhoScored กันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ทางฝั่งของเชลซีกันก่อนนะ ก็เชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นโรเบิร์ตซานเชส แบ็กซ้ายจะเป็นมาร์คคูคูเรย่านะครับ กองหลังสองตัวก็จะเป็นเทเวอร์ชารูบาจับคู่กับโตซินอาราบิโอโยนะ แบ็กขวาก็จะเป็นริสเจมนะครับ ส่วนคู่กลางก็จะเป็นเบอร์เซกไกไซโดจับคู่กับโรบิโอราเวียนะครับ ส่วนตัวรุกสามตัวนะครับ ทางปีกซ้ายก็จะเป็นอาเรฮันโดกานาโชนะ ส่วนตรงกลางจะเป็นอังเดรซานโตนะครับ แล้วก็ปีกขวาจะเป็นเปโดเนโตนะ ส่วนหน้าเป้าก็เป็นเจาเปโดนะครับ ก็เมื่อกลางสัปดาห์นะครับเอนโซมาเรกาก็ได้ rotation เกือบแทบจะทั้งทีมเลยนะ มีแค่ไกเซโดนะครับที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะ ก็ทางริเจมก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ เพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์ริเจมไม่ได้ลงนะอาเลฮันโดกานาโชคิดว่าก็น่าจะได้ลงตัวจริงนะครับนัดนี้ ส่วนกองกลางตัวรุกนะครับ ผมคิดว่านัดนี้มาริก้าอาจจะใช้เป็นเจาเปโดแทนซานโตสนะ ก็เพราะว่าซานโตสนัด Premier League นัดล่าสุดที่เจอกับฟอเรสต์ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับกานาโชเองก็นัดนั้นก็เล่นไม่ค่อยออกนะ กลางรุกอาจจะเป็นเจาเปโด ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นมาร์กิลนะครับ ก็ทางเอนโซมาริก้าก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับมาร์กิลเข้าไปคุยกับเอนโซมาริก้าเพื่อขอคำแนะนำนะก็ตัวมาริก้าบอกกับมาร์กิลไปเองนะครับว่าตัวของมาร์กิลยังซ้อมไม่ค่อยดีนะเลยยังไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลังจากที่มาร์กิลได้คำแนะนำจากมาริก้านะครับก็นัด ยู ซี แอล ก็ได้ประเดิมเป็นตัวจริงครั้งแรกนะแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับก็ถือว่าผลงานมีการพัฒนาขึ้นนะสำหรับมาร์กิลนัดนี้ก็อาจจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับส่วนคู่กลางนะครับอาจจะเป็นเอนโซได้ลงตัวจริงนะแทนโรเมโอลาเวียนะครับซึ่งลาเวียนัดที่เจอกับฟอเรสต์นะก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ลงมาก็จับบอลลั่นเกือบเสียประตูหลายรอบนะก็อาจจะเป็นเอนโซยืนคู่กับไกเซโดนะครับก็สิบเอ็ดตัวจริงของทางเชลซีก็ประมาณนี้นะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงนะครับ ส่วนทางฝั่งน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์นะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้รักษาประตูจะเป็นโรบินโลฟนะครับแบ็คขวาจะเป็นมูกิอิเล่นะครับส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นบาราดนะครับจับคู่กับอันเดเลเต้นะครับส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นไทฮูมนะครับส่วนคู่กลางจะเป็นกาลิชาก้านะครับจับคู่กับซาดิกี้นะแล้วก็ทางตัวรุกสามตัวจะเป็นเบอร์ทาตาเล่นะครับเด็กเก่าเชลซีนะแล้วก็คิสริกส่วนทางซ้ายก็จะเป็นเอนโซเดลาเฟนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นส่วนหน้าเป้าจะเป็นอิซิดอร์นะครับก็ทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ก็หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อไม่คุ้นชื่อกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนนี่เพิ่งขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพแล้วก็จะมีแค่แกริชชาก้านะที่ย้ายกลับมาเล่นใน Premier League ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็เชลซีเราสถิติเจอกับทีมน้องใหม่ไม่ค่อยดีนะครับก็นัดนี้เชลซีเราก็ห้ามประมาทนะครับก็ต้องไฟบังคับนะเชลซีบังคับชนะนะ มาดูทางฝั่งตัวเจ็บของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่ทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์นะก็จะมีฮาร์บี้เยร่านะครับลีโอไฮเยเดนะครับโรเมนมุนเดนนะครับเดนิสเชกินแล้วก็อาร์จีอาริเซ่นะครับแล้วก็มาดูทางฝั่งของเชลซีนะครับก็จะมีเลียมดีแลบนะก็เอนโซมาเรกาให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะมีชื่อลุ้นเล่นในเกมที่จะเจอกับวูฟในศึกคาราบาวครับนะครับก็ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าเลียมดีแลบจะได้ลงเล่นในนัดนั้นไหมนะแล้วก็มีโคพาเมอร์นะครับก็น่าจะอีกสัก สี่ถึงห้า สัปดาห์นะสำหรับโคพาเมอร์ แล้วก็เบอร์โดบาเดชิลนะครับที่จะกลับมาในช่วงปลายปีนะ แล้วก็รีไวโควิลก็ยังเจ็บ เอ ซี แอล อยู่นะครับแล้วก็มาโลกุโต้นะครับที่ติดโทษแบนไปจากนัดที่เจอกับฟอเรสต์นะ ก็ไปโดนใบแดงแบบแบบไม่น่าโดนนะมาโลกุโต้แล้วก็มิไคโลโมดิกก็ยังติดโทษแบนอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเจ็บผู้สกอร์ให้เชลซี ผู้สกอร์ให้เชลซีชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ผู้สกอร์มองว่าอาจจะหืดจับหน่อยนะสำหรับเกมนัดนี้นะครับ มาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับก็เชลซีเราอยู่อันดับห้านะส่วนซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับเจ็ดนะครับก็มีแต้มเท่ากันนะนัดนี้เชลซีต้องไฟบังคับเท่านั้นนะถึงซันเดอร์แลนด์จะฟอร์มดีแต่เรื่องคุณภาพนักเตะเชลซีอาจจะเหนือกว่านะครับ ก็ต้องอย่าประมาทนะเชลซี มาดูภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมก่อนที่จะไปพบกับซันเดอร์แลนด์กันดีกว่านะครับ ก็มาเริ่มกันที่นี่มาร์คคูเรยานะ แล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดส มาร์กิล ข้างหลังน่าจะเป็นกานาโช ชาโลบา มอเซสไกเซโด อเลฮันโดกานาโชนะ นี่มาร์กิล ตันริสเจม เอสเตวาล แล้วก็อังเดรซานโตสนะครับ นี่เอนโซเฟอร์นันเดส นี่เอสเตวาล เอนโซมาเรสกา นี่เวลี่โฟฟาน่า โฟฟาน่านัดล่าสุดใน ยู ซี แอล เล่นดีนะ แต่ว่านัดนี้อาจจะไม่ลงเป็นตัวจริงนะครับ ก็ต้องเช็คสภาพเรื่องความฟิตนะ อาจจะเป็นชาโรบากับโทซินไปก่อนนะครับ หรือไม่ก็จอร์จอาชัมปงนะครับ นี่โบนาโนเต้ โอเค นี่แล้วก็นี่มีภาพเรียนดีแลบกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะ นัดล่าสุดคิดว่าอาจจะไม่ได้มีชื่อลงเล่นนะ หรืออาจจะมีชื่อลงเป็นตัวสำรองแบบว่าแซมๆไปก่อนนะ แล้วก็มาดูกันทีนัด คาราบาวที่จะเจอกับวูฟนะครับ อาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นนะ นี่แล้วก็โรเบิร์ตซานเชสนี่โหรูปนี้สวยนะ มีใส่ลุงคาดด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง OHM ALLBlue ด้วยนะครับ ก็ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ